อันตรายมันจะได้ไม่มา
ผมชอบหวาดเสียว โอ้โหขึ้นไปได้ยังไงวะเนี่ยกูต้องไปดูให้แน่มันโกหกหรือเปล่าวะ
เส้นทางอันตรายนะครับถ้าเกิด ไม่เชื่อดู ลึกขนาดนี้
ลึก ความลาดชันสูง
ตกลงไปก็เน่าตั้งแต่ครึ่งทาง
เกือบ90 องศาความลาดชัน
ตายอย่างเดียว ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต นี่ทางลง น่ากลัวมาก
กิ้งลงไปก็ต้องไปสร้างวัดกันข้างล่างเลย
ต้องผจญกับ ยุงก้นป่อง
ต้องฟัง ไม่รู้กัดผมบ้างหรือเปล่าเมื่อคืน
ไม่เป็นไรอีก15 วันเจอกันที่เวชศาสตร์เขตร้อนเวชศาสตร์เขตร้อนนะครับอนุสาวรีย์ชัยเราซื้อพิมพ์ดีดซื้อพัดลมให้เป็นของขวัญไปแล้ว
เป็นศิษย์เก่า
เราไปถึงไปเจอชื่อเรา เขียนไว้ที่หน้าตู้เย็นเก่าๆอภินันทนาการจาก คุณปิวชำนาญภัย
พวกชำนาญภัยเนี่ยต้องเคยลงมาเรียนมาแล้วตอนนี้
ใช่ใครไม่เคยโดนเลียถือว่ายังไม่ชำนาญภัย ครับ ลำบากขนาดนี้ก็ยังมากัน ต้นไม้เหี่ยวเลยข้างนอกข้างในฝนตก คิดดูว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน นี่ตรงนี้ผมเคยนั่งกินข้าวผมจำได้ สถานที่แห่งนี้ น่ากลัวครับ
ถ้าจำเป็นนี่ออกจากป่า2-3 วันนี่เป็นแล้ว รู้สึก เป็นไข้แล้ว
มาเรียนไม่อยากขอเป็นไม่อยากจะเป็นเลย ทรมานไง
ทรมานนะ
ทรมาน
อ้วก
ปวดหัวอ้วกถ่ายท้องโอ้โหกินอะไรก็ถ่ายกินอะไรก็ถ่ายลงกระเพาะ
ครับคลิปนี้ก็รายการผ่านกระจก โดยลุงใหญ่ใจดี อย่าลืมกดไลค์สับตะไคร้กดติดตามกดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์